เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุ่นมาตามกูมาเฮ้ยเฮ้ยหุ่นมาตามกูมา
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เฮ้ย
สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak ครับผมปรบมือฮะ และวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในรายการ DJF Gaming ในเกม Blockman Go by Garena อีกครั้งหนึ่งครับผมเฮ้ยผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับผม Blockman Go ก็ได้เข้า Garena เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วผมจะบอกเลยว่าวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมผีใน Blockman Go อีกเช่นเคยนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์การเล่นเกม Blockman Go ผมนะลองย้อนกลับไปดูได้ EP แรกเป็นเกมอะไรนะไอทีมงานทั้งหลายไอหนูเปรตป่ะ
หนูหนูหนู
ใช่ครับ
หนูผีหนูผีหนูผี
หนู
เกมแรกเป็นหนูผีครับซึ่งใช้เวลาอัดนานมากเกือบ3ชั่วโมงคุณผู้ชมแล้วก็เกมที่2เนี่ยผมเป็นสู้กับ Slender Man ต้องบอกเลยว่าเป็นซีรีส์การเล่นเกมผีใน Blockman Go ที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผมใครที่อยากจะเล่นนะผมบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่เกมผีนะคุณผู้ชมมีรูปแบบเยอะแยะมากมายทั้งการต่อสู้แย่งชิงหรือการเลี้ยงทรงเลี้ยงสัตว์มีหมดเลยใน Blockman Go นะครับผมใครสนใจอยากโหลดมาเล่นแล้วมาเจอผมในเกมก็สามารถโหลดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้จิ้มลิงก์แล้วโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมเราก็ยังอยู่กันใน Blockman Go อย่างที่ว่าเช่นเคยแล้ววันนี้จะมาเล่นซีรีส์เกมผีเหมือนเดิมซึ่งมินิเกมที่เราจะเล่นในวันนี้มีชื่อว่า The Exorcist ครับผม กลุ่มหมอผีที่ถูกไหว้วานให้ทำพิธีไล่ผีในโรงเรียนเก่าซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุประหลาดอยู่บ่อยๆ ครั้งระหว่างขั้นตอนต่างๆในการหาคำใบ้ในการไล่ล่าผีหรือแก้ไขปริศนาพวกคุณก็จะพบว่าหนึ่งในหมอผีนั้นปลอมตัวมาเป็นเพื่อนของคุณผู้เล่นจะต้องหาหมอผีตัวจริงและต้องการปัดขัดขวางพิธีจากตัวปลอมทุกวิถีทางและเผชิญหน้ากับผีปีศาจพร้อมกับประกอบพิธีให้สำเร็จเพื่อกำจัดปีศาจออกไปนั่นเองเฮ้ยแสดงว่าอันนี้คือเราต้องหาแบบ1 ใน 4คนที่เป็นผีจริงๆเหรอ
ต้องลองก่อนเปล่า ยังไม่รู้เลย
เล่นครั้งแรกเลยเล่นครั้งแรกเลย
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะนี่คือเล่นครั้งแรกเลยนะจากครั้งแรกหรือไม่ครั้งแรกเราจะรู้ให้คุณผู้ชมดูเลยว่าความสดของเราเป็นยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้ามาดูคลิปกันดีกว่าคุณผู้ชมอย่าลืมกระทืบไลค์ผมด้วยนะโอเคถ้าพร้อมมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่า Blockman Go Series The Exorcist จะเป็นยังไงไปดูในเกมพร้อมๆกันเลยครับ
A few minutes later.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ตามเป้าหมายของเกมไปนะคือเป้าหมายนะคือเราต้องจุดไฟในห้องเรียนก่อนซึ่งจากที่เขาโอ้ยเชื่อกูหลอนมึงไหวแบงค์
อันนี้ว่าเห็นหน้าพวกมึงก็หลอนแล้วเนี่ย
<laughs> มัน
ที่
อะไร
ไฟฉายมันมีจำกัดด้วยนะระวังนะ
เอ้ยว่าเอ้ยเป็นไฟฉาย UV ด้วยนี่เอ้ยเป็นไฟฉายธรรมดาด้วยนี่เรามีอะไรให้เก็บเนี่ย
เฮียเฮียเฮีย
1/5 ข้อความจากหมอผีผู้ล่วงลับไม่กี่เดือนที่แล้วปีศาจตนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่นี่และวันนี้ภารกิจหมอผีคือการขับไล่ปีศาจออกไปแต่ก่อนอื่นเราเขาบอกว่าต้องให้เขาจุดไฟในห้องเรียนป้าก็น่าจะห้องนี้ไหม มีเทียนอยู่อันนี้ไงเอาเข้าไปใกล้แล้วก็จุด
อ๋อ
อ่า
จุดให้ครบ
อ่ะเดี๋ยวจุดอันนี้ให้
จุดให้ครบ
อ่า
ไอ้จุด
จุดให้ครบอีก
หลังห้องให้
โอเค
อันหนึ่ง
จุดหลังห้องให้
ฮึม
เฮ้ย
เอาละ
เฮ้ย เฮ้ย cutscene ว่ะ อุ้ยไอ้ ว้าย
ทำไงเนี่ย
ไอ้เหี้ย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 
ไม่ได้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นทุกคนอยู่ในความสงบทุกคนอยู่ในความสงบ
หลบไหนอะหลบไหนอะหลบไหนอะ
อยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้องบางอย่าง
เฮ้ยบางอย่างกระเด็น
กระเด็นออกไปอ่ะตรงนี้อะไรเนี่ย1 ใน 7เรื่องสยองขวัญโรงเรียนเขาว่ากันว่าหลังจุดเทียนสี่เล่มแล้วเราจะสามารถปล่อยผีออกมาได้และนี่มีคำใบ้ขวามือบนด้วยอ่ะแสดงว่าเกมนี้เราต้องหาคำใบ้นะคุณผู้ชมอ่ะทีมงานครับเราจะไปกันเป็นกลุ่มๆนะเราอาจจะต้องมองหาเขาเรียกว่าอะไรของในเก๊ะไหมทุกอันเลยเฮ้ยผมเจอกุญแจว่ะ
ผมว่าต้องเอาไว้ส่ องอะไรแน่
เฮ้ยผมเจอกุญแจแดงว่ะฮัลโหล
อยู่ไหนอะ
เนี่ยผมเก็บมาแล้วเก็บมาแล้วมา
นี่ไงมาปลดล็อกตรงนี้ได้นี่กุญแจแดง
ไปแล้วฮะ โอ้ยจุ๊บปึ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 ๊บ
พีเอฟนำเลยครับ
มีของอยู่ใต้โต๊ะมีของอยู่ใต้โต๊ะ
ไหนโอเคผมเอง 1 ใน
น่ะ
7เรื่องสยองขวัญหุ่นไม้ที่เขาบอกว่าเดินไปอยู่หน้าห้องพยาบาลตอนดึกอย่าไปกวนเขาจะดีกว่าหน้าห้องพยาบาลคือตรงไหนวะเฮ้ยแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะอีกอันนึงคืออะไรอ่ะอันนี้ 3/5 ขั้นตอนที่2การไล่ผีทำพิธีกรรมโอเคเวทสีแดงแล้วจุดเทียนผมว่าเราต้องปิดเปิดไฟกันคนละอันแล้วว่ะห้องนี้ป่ะมาทีละห้องมาทีละห้องตามกันมาดีสัตว์กูเอ้ยนี่ไงหุ่นนี่ไงหุ่น
เฮ้ยมีในห้องด้วยอะ
เฮ้ยไฟ UV ไฟ UV มีอะไรไหม ประตูนี้หรือเปล่า
ไม่มีนะ ไม่มีกุญแจอยู่ตรงนี้ครับหลังเตียงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุ่นมาตามกูมาเฮ้ยเฮ้ยหุ่นมาตามกูมา
จบแล้วเอ้ยเหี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 ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่อะไรเกี่ยวเลยแล้ว
เออน่ากลัว
แดงแดงน้ำเงินน้ำตาลคืออะไรไม่รู้แดงน้ำเงินน้ำตาลจำไว้นะครับ
อ๋อแดงน้ำตาล
เฮ้ย ทุกคนอยู่ไหนผมหลง
เอ้ามึงก็อยู่กับกูเนี่ยไอ้แบงค์มึงไปไหน
เดินออกมาดิเดินออกมาอยู่ข้างหน้า
เออเฮ้ยตามผมมาตามผมมาตามผมมาแสดงว่าเราต้องตรงไปตรงนี้เฮ้ยแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะมีกระดาษอยู่ตรงนี้ด้วยนี่1
ได้ทะลุ
ใน 7มีคนได้ยินเสียงปืนมาจากโรงยิมกลางดึกเราต้องไปโรงยิมแล้วล่ะอ๋อกุญแจสีเหลืองมีเฮ้ยสีเหลืองมีเฮ้ยเฮ้ยประตูเปิดเอง
เหี้ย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 ไม่
ใครเปิดอ่ะ
ไอ้เจ
มัน
ไอ้แบงค์มา
มีอะไรแดงๆอยู่ใต้โต๊ะด้วย
ผมเอง
พี่เอฟไปเก็บเลยพี่เหี้ยเหี้ย
ผมเอง
พี่เอฟไปเก็บเลยพี่เหี้ยเหี้ย
คือตัวอะไรอ่ะมันไปแล้ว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 
น่ากลัวจังวะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วพี่ไปอ่านเลยพี่ผมมอบให้พี่
ไอ้เหี้ยทำไมต้องเป็นกูวะ
<laughs>
ชื่อจริงครูใหญ่ชื่ออีกเหรออีก YMIR อ่านว่าอะไรวะมันต้องค่อยๆกันเปิดไฟไปปะอ่ะกุญแจเหลืองข้างหน้านี่เลยครับมาเลยฮะ
ทางซ้ายเปิดไม่ได้
อ้า
กูเปิดแล้วกูถอยแล้วกูกลัว
ว
ให้พี่เอฟเข้าไปคนนำอ่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นกูวะ
จริงครับ เขาคือหัวหน้าของพวกเรา
ก็คือหัวหน้าพี่หัวหน้าแก๊งลูกเสือไง
พี่เอฟตรงนี้มีลูกบาส
เออตรงนี้ก็มีเออแต่ตรงนั้นลูกบาสเก็บได้ปะ
มา
ใช่
มันเก็บได้
อ่ะกูเก็บเอง แล้วไงอ๋อต้องชูดบาสนี่ไง ชูดแล้ว อ่ะของตกมาแล้วของตกมาแล้วเฮ้ยพวกมึงมาอยู่กูดิเฮียโอเคกูเก็บเองกูเก็บเองนี่คืออะไรอ่ะ
พี่เก็บแล้วพี่กดส่งคำใบ้ด้วยพี่
ชื่อจริงของผีชื่ออัญญา
อันนี้เปิดไฟฉายกันอยู่ไหมเนี่ยหรือปิดกันหมดเลย
เปิดอยู่เปิดอยู่
เปิด
เปิดอยู่ มันไม่เห็นมืดอุ้ย
<laughs>
ฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
อะไรอ่ะ
แล้วที่นี่ที่ไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
ใครโดน jump scare
อ๋อเรากลับมาที่เดิม
ใครโดน jump scare ไหม
โดนเหมือนกัน
โอ้
โดนทุกคน
ยเหี้ยไอ้เหี้ยกูขนลุก กูขนลุกกูขนลุก
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงอันนี้เปิดแล้วเนี่ย exit เนี่ย
เออเออเนี่ยตรงลูกตา
เอาไป
หาทางขึ้นไปชั้น3เคล็ด
หมี
เอาไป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 
ลับห้องไฟฟ้า เฮ้ยประกาศนี่คืออ๋อ
ประกาศอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย
มัน
ไม่มันเป็นเรื่องของตัวเอง
ประกาศแล้วว่าใครเป็นหมอผีใครเป็นผีนี่
ใครเป็นผีอะ
ทำไมอ่ะอ๋ออะไร
พี่เอฟผมเป็นคนดี
กูก็เป็นคนดี
เป็นคนดีเหมือนกัน
มาตามกันมาให้หมดเลยเปิดไฟฉายด้วยอ๋ออันนี้คือเราต้องหาตัวคนร้ายแล้วถูกป่ะ
กูก็เอ้ย ใครคนเหี้ยเขาจะบอก เราออกมาก่อนก็ได้หาของ
ถ้าใครเป็นหมอผีต้องแก้ปริศนาแล้วก็หาตัวคนร้ายใช่ไหม แล้วคนที่เป็นผีล่ะ
อืม
อาจจะต้องแบบว่าขัดขวาง
ขัดขวาง
เฮ้ยมีใบตกอยู่นี่อันนึง
นี่มีพี่เอฟมีแบต
ไหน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 โอเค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 
ไอเจกุญแจเหลืองอยู่ข้างล่างมาเพื่อน
ใช่
มันบอกต้องใช้กุญแจเหลือง
ไอเจ
คุย โยนทิ้งไปแล้ว
ข้อความจากนักเรียนผู้ล่วงลับทางออกจากโรงเรียนก็ล็อกไว้ทั้งหมดเพื่อนๆไม่รู้ไปไหนฉันแค่อยากกลับบ้าน
ไอเจเป็นผีแน่เลยถ้างั้นเราก็ลงไปชั้นล่างดิ
ต้องลงไปชั้นล่างแล้วไปเอากุญแจเหลืองเนี่ย
ไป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 
แล้วทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
อยู่ชั้น2
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
ให้แบงค์ลงไปเอาคนเดียวดิ
ไอ้แบงค์มึงแปลกๆนะ
เออมึง
ไม่พี่ผมอยู่คนเดียวผมโดนทิ้งไอ้เหี้ยผีมันหลอกผมไม่
เฮ้ยเฮ้ยมันตึกตักมันตึกตัก
ไหนมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วอยู่ไหนนี่มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาชั้นบนแล้วขึ้นมาชั้นบนแล้ว
ทำไมมึงไม่เอา
ลงชั้นล่างลงชั้น
ไม่
ลงชั้นล่าง
ล่าง
มากลับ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 มา
ก่อนนะ
ลงล่างก่อนลงล่างก่อน
นี่เห็นนี่
ผีมันไล่กูผีมันไล่กู
กุญแจเราอยู่ล่าง
ลงล่างก่อนลงล่างก่อนลงล่างก่อนมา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 
มา ไปเอากุญแจก่อนไปเอากุญแจเหมือนจะทิ้งไว้ในโรงยิม
ใช่ไอ้เหี้ยลงยิมอีกแล้ว
โอ้กูไม่ชอบเลยอ่ะ
เมื่อกี้ผีผู้หญิงไม่ข้างบนมันมีผีผู้หญิงมาวิ่งไล่ด้วยเว้ยเมื่อกี้เนี่ย
เจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้วเวลาเป็นผีอะเราต้องหลบเข้าห้องนะ
เข้าใจแล้ว
อ่ะเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วไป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 
ได้แล้วใช่ไหมได้กุญแจแล้วใช่ไหม
เรามี ได้แล้วเรามีเวลา18
ได้แล้วได้แล้ว
นาทีนะก่อนที่แบบว่าผีจะชนะ
โอ้ยเชี่ยแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไหนใครโอเคอยู่โอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนกูเป็นหัวหน้าลูกเสือเลยไอ้สัตว์
น่ากลัวชิบหายพี่ก็แก๊งเราแก๊งลูกเสือไม่ใช่เหรอ
อ่ะขึ้นชั้นบนใช่ไหมหรือตรงไหน
เอาอันนี้ก่อนดิชั้น2มันดิชั้น2
อ่ะมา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 
เออเออตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
เฮ้ยเอาแล้วกำแพง
ไอ้เหี้ยเอา
เอา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอา
หรือเราต้องอ้อมอ้อมทาง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไง
นี้เหรอ
เอาแล้วใครปิดประตูเดี๋ยวกูทุบเลยนี่
เข้าห้องได้เข้าห้องได้เข้าห้องได้เข้าไอ้เจ็บเอา
เอา
เหี้ยเหี้ยเหี้ย ไปแล้วกูไปกูไม่อยู่แล้ว
พี่เอฟมาอ่านใต้บันไดยัง
พี่เอฟโดนดึง
อะไรโดนดึงอะไรกูยังอยู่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 
มาช่วยแล้วพีเอฟไหนอะไร ไหน
ไอ้เหี้ยมือกู
เฮ้ยอะไรอ่ะมีอะไรอยู่อ่ะไอ้เนี่ยไอ้ไฟฉายไฟฉายนั่นน่ะไอ้เจบนหัวมึงอ่ะ
ขอทานไฟหน่อยขอทานไฟหน่อย
นั่นน่ะบนหัวมึงอ่ะบนหัวมึงอ่ะมาทางนี้ก่อนมา
แบตจะหมด
ผมว่าเราต้องไปทางนี้แน่เลย
ทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน ทางนี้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 นี่ไงต้องมาใช้กุญแจเหลืองก่อน
เหี้ยน่ากลัวจัด
โอ้ย โอเคโอเคกูเปิดแล้วกูเปิดแล้วทางกุญแจเหลืองมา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 
ค้นหาและปลดล็อกห้องบนชั้น3
ชั้นสามอันนี้ชั้นอะไรอ่ะ
ห้องอะไรอ่ะ อันนี้ชั้น2ครับ
เฮ้ยเฮ้ยมานี่หน่อยมานี่หน่อยเอ้ยเข้าไปในห้องนั้นทำอะไรอ่ะห้องเคมี มีของอะไรให้เก็บด้วยอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ รับยาสีน้ำเงินรับยาสีน้ำตาลอ๋อ
ตรงนี้มีอะไรให้อ่าน
นี่ไงเอ้ยจำสีได้ป่ะตอนแรกอ่ะ
อ๋อไอ้นี่มา
ไปลองก่อนไหมแดงน้ำเงินน้ำตาลคิดว่าได้นะ
เออลองดูดิอ่ะแดงน้ำเงินน้ำตาลเอาลอง อันนี้แดงแล้วป่ะอ่ะน้ำเงินกูเอง
อ่ะแดง
อ่ะกูน้ำเงินกูน้ำเงินกูน้ำเงินอ่ะน้ำเงิน อ่ะใส่ไปน้ำตาล
น้ำตาล
ได้ปะ
แล้วอ่ะใครใส่น้ำตาลยัง
ยัง
อ่ะใส่ไปเลย
เอาใส่น้ำตาลไปดิใส่น้ำตาลไปดิ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้
นี่ไง
ไงเออ
แล้ว ปีศาจไม่กลัวเกลือบริสุทธิ์ คำใบ้โอเคมาขึ้นไปชั้นสามก่อนขึ้นไปชั้นสามก่อน
เฮ้ย
เข้าไปทำอะไรอ่ะ
ก็มันมีของอยู่อ่ะพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พีเอฟมีสมุด
เฮ้ย
ได้รับสมุดสีน้ำตาลอุ้ยรอยเท้าเลือดมันเปลี่ยนจุดป่ะ
หรือว่าเราต้องเดินตามรอยเท้าเราต้องเดินตามรอยเท้าอ๋อเราต้องเอาหนังสือเขาใส่ในตู้
นั่นไงนั่นไงนั่นไงผี อ๋อหยิบมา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 ไหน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 
ไหนหนังสืออยู่ไหนหาไม่เจอ
นั่นไงหนังสือน้ำตาลเนี่ย
อาจจะแล้วกูหยิบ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 
ผมว่าน่าจะช่องนี้ตรงที่ผมยืนอยู่
เนี่ย
อันนี้ผีมานี่ละ
แล้วก็เดินตามรอยตีนผีเดินตามรอยตีนผีหยิบหนังสือยังอ่ะ
หยิบแล้วหยิบแล้วหยิบแล้วอ๋อนี่ไงเจอแล้วอ่ะ
ใช่เหรอต้องเอามาใส่ตรงนี้เหรอ
นี่ไงโอ้ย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 ดำดำดำมันได้ใส่ใหม่อ่ะ
มันมีอีกมันมีหลายเล่มมันมีหลายเล่ม
เฮ้ยหยิบมาหยิบมา
เฮียผี
ผีมันอยากใส่หนังสือเราต้องช่วยมัน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้เออ
มา กูใส่แล้วอันนี้ไงนี่ไงมาแล้ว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 
นี่ไงนี่ไง
ปีศาจไม่กลัวเครื่องเงินไปเร็วไอ้เหี้ย10 นาทีแล้ว
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างมีรูอ่ะ
ฮะ
ลงไปยังไงอ่ะ
เนี่ยลงมาละ
เฮ้ยนี่ไงเอาลงมาแล้ว
ลงไงอ่ะ
นี่ไง เดินเข้ามา
อ๋อเปิด
ลงไม่ได้
ใครกดอ่านอยู่อ่ะ
เฮ้ย เหี้ยมีน้ำเลือดด้วย
ใครกดอ่านอยู่ใครกดอ่านอยู่
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยกุญแจน้ำเงินเก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บหน่อยนี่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  เฮ้ย
อยู่ไหนอะกุญแจอยู่ไหนไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
นี่ไง นี่ไงห้องเนี้ย
โอเคเก็บให้เก็บให้ นี่ไงผีกลัวเครื่องเงิน
แล้วสรุปกลัวหรือไม่กลัวเนี่ย
อันสามบอกไม่กลัวอันแรกบอกกลัวเครื่องเงิน
แล้วตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วกูว่านะ ผีน่าจะแบบว่าเปลี่ยนคำใบ้ได้ป่าวะ
ไอ้แบงค์โดนหลอก ไอ้แบงค์โดนหลอก
ในความคิดกูอะกดกูว่าพีเอฟอะเป็นแต่พีเอฟเขาแสดงอยู่
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอ๋อนี่ไงเราตกมาชั้นที่สองนี่ไงขึ้นมาถอยมาถอยมา
คืออันนี้ต้องเดินออกประตูมาเหรอ
ไอ้แบงค์มา ออกซ้ายมาออกซ้าย
ออกมาออกมาออกมา
โอเคออกมาออก
มานั่นน่ะ
นี่เราอยู่ชั้นหนึ่งเราต้องขึ้นไปชั้นสาม
เดินตรงมามึงเห็นชื่อป่ะ ชั้นหนึ่งขึ้นเอ้ยใครเปิดไฟที่กูไม่มีแฟลชแล้ว
ผมไม่มีแล้ว
เราก็ไม่ต้องใช้
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี่2/5ใช่ใช่อ่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
คำใบ้จากไอ้เรื่องแรกเรายังส่งไม่ครบเลยนะ
ไม่เป็นไรเรารู้เราต้องหาชื่อปีศาจกับนี่เฉย
ตอนนี้เรามีกุญแจสองสีแล้วไงแต่ประเด็นคือเราไม่มีไฟ UV เราจะหาตีนผีไม่เจอนะอ่ะกูได้ไฟฉายเพิ่มมาเฮ้ยมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้กูได้ไฟฉายเพิ่มมา
ทางขวาทางขวาในซ้าย
เฮ้ย โอ้ยห้องอะไรวะเนี่ย
เข้ามาเข้ามาแล้ว
เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผีผีผี
ว้าย ว้าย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 
อะไรไหนเฮ้ย
แล้ว ผีไม่หลอก
ไปเก็บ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 
ไปเก็บเลยไป
เก็บแล้วเก็บแล้วผมว่าผีเป็นคนดีเนี่ยมันมาช่วยเรา
ผีเป็นคนดี ว้าย
โอ้ยมันไม่ช่วยแล้ว
เออโดนหลอก
ช่วยกันเฮียแล้ว
โอ้มันเหนื่อย
โอ้ย
เหนื่อย
โอ้ยกูหลอน
ไอเจเอากุญแจฟ้าไปกูไม่อยากเก็บไว้
โอ้ย
ไหน
เก็บมายังเก็บมายังเก็บ
ฟ้า
อุ้ย
มายัง
อยู่ไหน
กูทิ้งไม่ได้ทิ้งแล้วทิ้งกุญแจฟ้าแล้ว
ไม่ ถ้าทิ้งมันน่าจะกลับไปที่เดิมหรือเปล่าอ๋อนี่อยู่ตรงนี้
ไม่อยู่ที่กู
เฮ้ยใครมาห้องนี้หน่อยดิ นี่
ผมมาแล้ว
ห้องนี้เหรอไหนอันนี้ต้องทำอะไรเอ้ย puzzle ครับ
อะไรอ่ะ เวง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  เชี่ยยากเหมือนกันเนี่ยใครช่วยกูแก้ puzzle หน่อยได้ไหมกูแก้ไม่ได้
อะไร
<laughs> สัตว์เลย
ไอ้แบงค์มาแก้ดิ
มาดิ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 อะไรนะ
เรียบร้อยแล้วครับเชฟ
เฮ้ยมีอะไรตกอยู่เวงเวงเวง
เสร็จแล้ว
เฮ้ยไวจัง
ฟึบ
บอกแล้วว่าอันเนี้ย
เว็บอยู่ไหน
ความตาย
พี่แข่งมาก่อน
คือชื่อของหัวหน้าคุณครูเก็บกุญแจก่อนเก็บกุญแจก่อน เฮ้ยเด็กมันหมุนคอ
ความตายคือชื่อของหัวหน้าคุณครู
อุ้ย เอาไปไปไปต่อไปต่อไปต่อเร็วเชฟเหลือ6 นาทีเชฟเราต้องล่าท้าผีแบบบุกแล้ว
เราค่อยๆก็ได้ค่อยๆเดิน
เร็ว
ไม่ได้มัน6
เฮ้ย
กว่านี้อีก
นาทีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆนะไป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 
เดี๋ยวเราพลาดขึ้นมาทำไงอ้าว
เฮ้ยตรงนี้น่าจะมีผีตรงนี้น่าจะมีผีมีหมียืนอยู่
มีพี่ไอเจนี่แหละผีพี่
พี่เอฟ ผมให้พี่นำไปก่อนเลย
ทำไมมึงชอบใส่ร้าย
ไม่น่าใช่ฝั่งนี้ไม่น่าใช่ฝั่งนี้
กุญแจอยู่ที่ใครมั่ง
อยู่ที่กูสีฟ้าเอ้ยต้องไปทาง
อยู่กับกูอยู่กู
อ่ะ
ไหนทางนี้เหรอ
นี่ห้องนี้เนี่ย
ต้องไปทางไหน
เหลืองกับแดงมาไข
เอ้ยกูมีแต่สีน้ำเงินอ่ะ
มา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 ไหนห้องไหนอะ
นี่ห้องหน้าเนี่ย
กูไข
ไอเจมันเป็นคนทิ้งกุญแจเหลืองเอาไว้ข้างล่างกูเห็น
สีเหลือง
ไม่ดิกูไม่ได้เป็นคนเก็บตอนเรากลับไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
แล้วใครเก็บ
กูอะเก็บแล้วกูก็ไขแล้วมันหล่นเลยเหรอ
ต้องกลับไปเอา
โอ้ย
เอากลับ
ครับ
มึงรีบหากุญแจเหลืองก่อนกูว่ามันต้องอยู่ในห้องไหนสักห้องอ่ะมานี่แจ๊คแป๊บเข้ามา
อันนี้กุญแจแดง
นี่กุญแจแดงไอ้แบบไอ้เจออกมา
ในนี้ไม่มีในนี้ไม่มี
ต้องลงไปข้างล่างอีกปะ
คิดว่านะ
อาจจะต้องลง
เอามากูอยู่หน้าประตูลงแล้วเร็ว3 นาทีเร็ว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 
ลงเลยพี่
ต่าง
เร็ว
ลงเลย
คนต่างช่วยกันหาเลยก็ได้
ลงเลยพี่ลงไปเลยพี่ต้องหาเลย
แยก
มา
ตอนนี้
แยกย้ายแยกย้าย
ไปกับกูกูกลัวไปกับกูไอ้กดมา
โอเคได้มา
แยกย้ายกันหายแยกย้ายกันหา
ช่วยกันหาช่วยกันหา
มีปะ นี่อะไรอ่ะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว มันมีที่ใหม่เป็นไปเร็วไป
รีบขึ้นรีบขึ้น
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เร็วไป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 เร็ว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 ทางไหนน้ำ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 
แล้ว แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
พี่ผมว่าไอเจเป็นปีศาจ
ใช่
เหรอวะ
อยู่ไหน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 เร็ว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 ซ้ายขวาซ้ายขวา
อันนี้ เพราะว่า
2 นาทีสุดท้ายผีมาเลยกูไม่กลัวแล้วไอ้สัตว์
เนี่ยคำใบ้สีแดงโดยปีศาจอะไอเทมที่
อยู่ไหนกัน
เปิดแล้ว
ปีศาจกลัวไม่มีใครได้อ่านเลยเว้ยไอเจอ่านคนเดียว
ไป กูเข้าแล้ว
อ๋อมันคือห้องทำพิธีใช่ไหม
ห้องทำพิธี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องน้ำพิธีอยู่ชั้น3
เนี่ยมันมีเทียน
นี่ไงเปิดแล้วจุดกูจุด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 ให้หมดจุดให้หมด
ก็ครบแล้วนี่
ไม่มัน puzzle ในเหี้ย
ไม่
มัน puzzle game อะเฮ้ยเร็วคุณเหลือ1 นาทีเร็ว
ทุกคนอย่าแย่งกูกูจุดเอง
เฮ้ยสี่แล้วสี่แล้วโอ้
เรียบร้อยเห็นไหมให้กูจุดตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ทำอย่างไรวะนั่นน่ะ
กดตรงกลาง
แล้วไงต่อ
มันมีคำใบ้
ตรงกลางตรงกลาง
เหลือเวลาอีก30 วิครับเชฟ
เราต้องโหวตว่ะต้องโหวตว่ะ
นี่ไงผู้เล่นได้เริ่มพิธีสังเวยปีศาจการออกเสียงจะเริ่มใน
บทไอเจบทไอเจบทไอเจบท
พี่เอฟ เจ
กูว่าไอ้
ไอเจ
ผมพูดเลยว่าไอ
เจไอ้แบงค์อ่ะ
ทำไมต้องเป็นกูอ่ะไม่ใช
เจเป็น ผมยืนยัน
ไอ้คนน่าสง่สัย
ไอ้
ไอเจพี่อันนี้พี่บอกว่าผมเป็นแต่ผมมาเป็นคนแก้
ใช่หรือเปล่า
puzzle ยากๆให้พี่สองอัน
ใช่หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่
อย่าทำฉันเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวกูเป็นหมอผี
เฮ้ย
ใคร
หรือว่าไอ้กด
เอ้า
หรือพี่เอฟ
เนี่ยปีศาจคือเจถูกแล้วเอ้า
อ๋
อย่างนี้ถือว่า
สังเวย
อ
จบปะ
ถูกแต่ไล่ผีไม่เสร็จเอ้า
เย
เรียก้ผมว่าแบงค์ตันตัวเต็ง puzzle เกม
หุยแต่เราแบบใช้จนวินาทีสุดท้ายจริงนะไอ้เจไอ้สัตว์โอเคคุณผู้ชมและนี่ก็คือเกม The Exorcist ใน Blockman GO เลยครับผมต้องบอกเลยว่าโอ้โหเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดจริงๆเกมคุณผู้ชมสำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่น Blockman GO เวอร์ชั่นเกมใหม่ The Exorcist เกมแนวผีที่เราจะต้องหานะครับผมที่เป็นผีเนี่ยผมก็สามารถดาวน์โหลด Blockman GO เนี่ยผมมาเล่นได้นะทั้งใน App Store แล้วก็ Google Play นะครับผมสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ด้วยการจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ก็สามารถไปเล่นได้กันแล้วนะครับผมยังไงเจอกันในเกมทักทายกันได้นะครับเอาว่าคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันอ่ะเด็กๆสวัสดีน้องๆหน่อยสิ
สวัสดีครั
ขอบคุณมากครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันในเกมนะ
บ